สระอู กอไก่สระอู กออูกู จอจานสระอู จออูจู ขอไข่สระอู ขออูขู คอควายสระอู คออูคู งองูสระอู งออูงู ชอชิงสระอู อูฉู ตอเต่าสระอู ตออูตู ซอโซ่สระอู ซออูซู ดอเด็กสระอู ดออูดู ชอช้างสระอู ชออูชู ทอทหารสระอู ทออูทู ทอธงสระอู ทออูทู ทอถุงสระอู ทออูถู บอใบไม้สระอู บออูบู นอหนูสระอู นออูนู ปอปลาสระอู ปออูปู ฟอฝาสระอู ฟออูฝู พอพานสระอู พออูภู ผอผึ้งสระอู ผออูผู ฟอฟันสระอู ฟออูฟู มอม้าสระอู มออูมู พอสำเภาสระอู พออูภู รอเรือสระอู รออูรู ยอยักษ์สระอู ยออูยู ลอลิงสระอู ลออูลู สอสาลาสระอู สออูสู วอแหวนสระอู วออูวู สอเสือสระอู สออูสู ออ่างสระอู ออูอู หอหีบสระอู หออูหู ฮอนกฮูกสระอู ฮออูฮู